สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทอดเห็ดใส่ไข่ แล้วก็ใส่ถั่วงอกนะคะ ย่าพรก็เอาแป้งค่ะ ใส่น้ำมันก่อนนะคะ ส่วนผสมแป้งของย่าพร ย่าพรก็เอาแป้งทอดกรอบนะคะ ใส่ในชามผสม สามช้อนโต๊ะพูนๆเลยค่ะ แล้วย่าพรก็เอาน้ำเย็นลงไปคนนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ใส่เห็ดชิเมจิลงไปค่ะ ชิเมจิสีขาวนะคะ ลงไป แล้วเดี๋ยวย่าพรจะลงไปทอด ทอดเห็ดชิเมจิใส่ไข่ใส่ถั่วงอกนี้ย่าพรทำแบบการทอดหอยทอดนะคะ แต่เราใช้เห็ดแทนค่ะ ย่าพรก็ใส่น้ำมันในกระทะเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ย่าพรก็จะเอาเห็ดลงไปค่ะ เห็ดที่ผสมแป้งแล้วนี่นะคะ ลงไป ตอนผสมย่าพรก็ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้มีรสชาติในตัวแป้งหน่อย แต่เราอย่าใส่เยอะนะคะ ใส่นิดเดียวพอ ถ้าใส่เยอะแล้วมันจะเค็ม เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องปรุงต่างหากอีก พอเราใส่เห็ดเสร็จแล้วเราก็ไข่ไข่ค่ะ ย่าพรก็เอาไข่เนี่ยตอกใส่ถ้วยก่อนนะคะ พอดีไข่ใบที่สองตอกผลปรากฏว่าเสียค่ะ ก็เลยต้องใช้เวลาอีกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาไข่ใบที่สองมาใส่ใหม่นะคะ การตอกไข่เนี่ยนะ ใส่ถ้วยอ่ะก็เป็นการดีค่ะ เพื่อที่จะรู้ว่าไข่ของเราน่ะเสียไม่เสีย จะได้แก้ได้ ถ้าสมมุติเราตอกลงไปเลยตรงๆเนี่ย ถ้าเกิดมันเสียก็แก้ไม่ได้ ของเราก็จะเสียหายค่ะ เราก็ตอกใส่ถ้วยก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ไปค่ะ เดี๋ยวเราก็ดูนะคะ ดูว่ากลับได้หรือยัง แล้วเราก็กลับค่ะ เดี๋ยวย่าพรก็ทอดให้กรอบสักพักหนึ่งนะคะ ใส่น้ำมันหน่อยค่ะ น้ำมันน้อยค่ะ ไม่มีน้ำมันแล้ว เราก็ดูนะคะ แง้มดูว่าใช้ได้ยัง ถ้าเกิดใช้ได้เราถึงจะกลับนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับด้านนี้ลงไปด้านล่างอีกครั้งค่ะ เพราะว่ายังใช้ไม่ได้นะคะ ยังไม่กรอบการทอดนี้เราก็ต้องใจเย็นๆนะคะ แล้วเราก็กลับค่ะ กลับให้แป้งกรอบทั้งสองด้านนะคะ ไม่ต้องกรอบมากจนแข็งนะคะ ให้กรอบสักระยะหนึ่ง แล้วเราก็เอาทัพพีค่ะ ทัพพีทำให้กระจายกระจายนะคะ ตัดตัดตัดให้รอบเลยค่ะ ให้เป็นชิ้นๆค่ะ เดี๋ยวเวลาเราผัดกับถั่วงอกก็จะได้เข้ากันเห็ดทอดของย่าพรอันนี้นะคะ ก็เหมือนกับตามหอยทอดนั่นเองนะคะ แต่เราไม่ได้ใส่หอย เราใส่เห็ดแทนนะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้น้ำปลา เราไปใช้ซีอิ๊วขาวเนี่ยที่ก็เป็นอาหารเจได้ค่ะ เราไม่ต้องใส่กระเทียมไม่ต้องใส่อะไรเนี่ยเป็นอาหารเจได้ แต่อันนี้ไม่ได้เป็นเจนะคะ อายพรก็ใส่ผงปรุงรสไปหน่อยค่ะ โรยๆเพื่อความอร่อยค่ะ อายพรก็เขี่ยเขี่ยนะคะ กลับกลับ แล้วเดี๋ยวเราเว้นช่องตรงกลางไว้ค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไปนะคะ ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไปตรงกลางค่ะ เพื่อจะผัดถั่วงอกนะคะ แล้วก็เอาถั่วงอกใส่ค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมหั่นท่อนค่ะ เอาลงไปผัดด้วยกันนะคะ ผัดคลุกเคล้ากับน้ำมันกระเทียมค่ะ แล้วก็จะปรุงด้วยน้ำปลานิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เดี๋ยวจะเค็ม พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปกินกับซอสพริกนะคะ เห็ดทอดของย่าพรนี้กินกับซอสพริกค่ะ ย่าพรก็กลับกลับให้ถั่วงอกกับต้นหอมสุกสักหน่อยนะคะ เราก็จะปิดเตาค่ะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติใช้ได้ยัง อร่อยแล้วค่ะ เพราะว่าตัวแป้งก็มีน้ำปลาหน่อยนะคะ เพราะย่าพรใส่ลงไปผสม ย่าพรก็ปิดเตาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะย่าพรก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ย่าพรบ้างนะคะตักเห็ดทอดขึ้นมานะคะ ก็ใส่ผักชีแล้วก็โรยพริกไทยค่ะนี่ค่ะ เห็ดทอดใส่ไข่ใส่ต้นหอมของย่าพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าพรขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ